สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นหิมะกันนะครับ วันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้โห บรรยากาศหิมะนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม โอ้หนาวหนาวหนาวหลังจากเล่นหิมะเสร็จก็ไปเข้าเรียนต่อฮะ ตอนนี้มือเย็นมากครับมือแดงหมดแล้วฮะ หิมะเย็นมากครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนนะฮะ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับผม โอ้โหแม่นมันขึ้นแหล่ขาวอกโลครับมันนี่ขาวปื้อๆเลย เบิ้งครับนี่จะเด็ดปั่นหุ่นใดเลยนี่ ของแท้ดีโอ้โหขาวๆเลย โอ้ย นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะฮะ เช้าวันจันทร์กับหิมะนะฮะวันนี้ หิมะตกปล่อยๆนะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิ ติดลบที่1 องศานะฮะ โอ้เต็มหัวเลยครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ หิมะปล่อยๆนะครับ คนก็ กางร่มกันหมดครับ วันนี้ก็มาเรียนเหมือนเดิมนะฮะ ชีวิตประจำวันนะครับ ครับตอนนี้หิมะก็เริ่มแรงเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งช่วงเที่ยงนี้ก็ หนักกว่านี้ ไม่รู้ว่าจะเต็มถนนเต็มต้นไม้เปล่า มารอดูกันช่วงเที่ยงครับโอ้โห เข้าตาด้วย ควันก็ออกปากเลยฮะ บรรยากาศไปเรียนช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นหิมะตกวันแรกนะฮะ ดูครับ ขาวเต็มเลย ก็เข้าเรียนนะฮะ การเข้าเรียนก็เข้าเรียนตอน 8:20 นะครับ นี่เราก็ไปถึงห้องเรียนแล้วนะครับ เต็มหัวเลยฮะ เต็มหัวเต็มหน้าหมดเลย นี่คือบรรยากาศที่เรียนครับ ดูบรรยากาศด้านนอกครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:15 แล้วนะครับ อยู่ในห้องเรียนเรียบร้อยครับ ทุกคนก็หนาวกันทุกคนนะฮะ
หนาวมากเลยครับ
ใส่เสื้อตัวเล็กไม่ได้ครับ ต้องเสื้อตัวใหญ่อย่างเดียว
นี่มาเรียนครับหิมะตก
อาหารเช้าครับ นี่ทุกวันครับผม ไปดูบรรยากาศ บรรยากาศครับ
泰国没有雪。
ไม่อยู่ ไปบอก ตอนนี้ก็เป็น พัก ระหว่างเรียนนะฮะ พักครึ่ง ตอนนี้พักครึ่งแล้วก็จะไป ข้างนอกกันนะครับ ไปดูหิมะกัน ไปดูหิมะกันด้านนอกนะฮะ ตอนนี้ตกแรงนะฮะ ไปครับ มีคนมาเล่นหิมะเยอะระวังลื่นนะฮะ ลื่นอยู่ ดูรถครับ ดูบรรยากาศนะฮะ ดูครับ บรรยากาศดีมากเลย เย็นนิดนึงนะฮะ คนก็มาถ่ายรูปกัน
นะ ครับ สองโตคืออยู่หนาวครับหนาวหนาว
นะฮะ วัยรุ่นจีนแดงนะครับ
อีกตานะครับเพจวัยรุ่นจีนแดง
นะครับวันนี้เรามาเล่นหิมะกันนะครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้โห ปีนี้เป็นหิมะที่ ตกหนักนะฮะก็หนักกว่าปีที่แล้วอยู่ นี่กำลังเล่นหิมะครับผม เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เย็นครับเย็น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 หลายครับเย็นหลาย โอ้ยโอ้ย นี่ ว้ายว้าย เอามาครับเราจะมาดูหิมะกันนะครับ วันนี้เป็นหิมะที่ตกหนักมากนะครับ บรรยากาศสวยงาม ดูครับเบิ่งใหม่ๆครับใหม่ๆ เงี้ยหัวกูเนี่ยหัวกูเนี่ย โอ้หนาวหนาวหนาว ของแท้ดีของแท้ครับโอ้โหดูเนี่ย โอ้ ดังกูดังกู ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศหิมะนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม เด็กตา โอ้ยถือ เฮ้ยส่งอะไรกูด้วย ดูครับเราจะเอาหิมะไปฟาดกันนะครับ นี่ โอ้ย สงครามหิมะครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไปแล้วครับ หลังจากเล่นหิมะเสร็จก็ไปเข้าเรียนต่อฮะ ตอนนี้มือเย็นมากครับ มือแดงหมดแล้วฮะ หิมะเย็นมากครับผม ไปเข้าเรียน ต่อในช่วงครึ่งหลังครับผม เข้าเรียนนะครับ โอเคครับผมเข้าเรียนต่อฮะ ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศหิมะตกนะฮะ เรากำลังไปเล่นหิมะกันนะครับผม หิมะของจริงเลยฮะ งานนี้ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนนะฮะ ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับผม
เห็นไหม
นี่
เป็นไงครับเป็นไง
ได้ snowman นะครับ snowman มันก็แหละ โอ้ยขาวอกโลครับมันนี่ขาวปื้อๆเลย เบิ้งครับนี่จะได้ปั่นหุ่นใดเลยนี่ ของแท้ดีโอ้ขาวๆเลย ไปเรียนในช่วงค่ำนะครับ หิมะเต็มพื้นเลยครับ มา หิมะครับผม เอาเตะ หิมะในช่วง6 โมงเย็นนะฮะ โอ้โห โคตรเยอะครับ ของจริงเลยฮะ ของจริงเลย ทั้งหลายทั้งหนาว เนี่ยเหรอ
เกือบแล้วกู
โอ้ครับ ดูครับ ดูลานกว้างฮะ หิมะชัดๆเลย
สวัสดีครับทุกคน
หิมะแบบชัดแจ๋วเลยฮะ
ตอนนี้เวลา 6 โมงแล้วนะฮะ
ดู6 โมงครับ
หิมะก็ยังไม่หยุดตกเลยนะ
โมงก็ยังเหล่งมานะฮะ หิมะก็ยังเหล่งอยู่ครับ มาดูพรุ่งนี้ครับจะเหลือไหม ครับ เย็นๆครับวันนี้เย็นๆ
โอ้แดง
ติงติงตะติงติง
<laughs> โอ้ยเกือบมัน สวัสดีครับ หิมะหิมะหนาวแห้ง
โอ้ยมันยังพังเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยมอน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 
แห้งกูเก่าเว้ย
ของแท้ครับวันนี้ เล่นหิมะครับ
ไปเช่น
ตอบไปนะ